มีทางบ้านถามมาว่า การเป็นตัวของตัวเอง แค่ไหนจึงจะเรียกว่าพอดีครับ ก่อนอื่นต้องไม่สับสนกับคำว่าเป็นตัวของตัวเองกับคำว่าตามใจตัวเองนะ บางคนจริงๆคือตามใจตัวเอง อยากจะทำอะไรก็ทำ แล้วบอกว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเอง นั่นไม่ใช่ ถ้าเราเองจะมีบุคลิกบางอย่าง มีความคิดสร้างสรรค์เป็นตัวของตัวเอง มีแนวคิดของตัวเองเนี่ยว่าเรื่องนี้มันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อันนั้นอยู่ในเกณฑ์โอเค ว่ามีสไตล์ มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง แต่อย่าไปถึงลักษณะขวางโลก หรือว่าตามใจตัวเอง รู้ว่าไม่ดีก็ยังฝืนทำ แล้วเราจะต้องพิจารณาด้วยว่า สถานภาพเราคือใคร จะทำเรื่องนี้มันเหมาะกับกาละเทศะ แล้วก็ผู้คนต่างๆที่เกี่ยวข้องไหม ถ้าทำไปแล้วดูแล้วไม่เหมาะ เราก็ไม่ทำ แต่ถ้าเกิดว่าเออเป็นไปได้ เราก็ทำตรงนี้ เจริญพร